ยาสวีให้การสนับสนุนนะครับรางวัลห้าร้อยบาทนี้ขอบคุณครับ
รางวัลแรกนะครับเป็นรุ่นสิบสามปีนะครับเด็กชายพึกกรกันครับห้าร้อยบาทเอาวิ่งมารับเลย ที่อาจารย์ประสานนะครับ
เด็กชายเลยครับ
พึกกรกันอยู่ไหมครับ
เด็กชายพึ่งกรกันนับหนึ่ง
สอง
นับสองพึ่งกรกันนับสามไม่อยู่สละสิทธิ์ครับ
สละสิทธิ์ นะครับอ่ารางวัลสละสิทธิ์นะครับ
อ่า
อ่าเป็นรุ่นสิบเจ็ดปีเป็นรุ่นพี่ วัฒนาผิวชอุ่ม
วัฒนาผิวชอุ่มนับหนึ่งนับสองมาไม่ถึงสละสิทธิ์หนึ่ง
เอาวิ่งเลยครับ
สองสามสละสิทธิ์ครับไม่ถึงเวที มันยังเดินเหมือนเดิม
ขาเจ็บขาเจ็บ
อ๋อ
ขาเจ็บ อ่ารับรางวัลจากท่านกำกับ
มาเลยครับ
อันนี้เป็นรางวัลที่คุณพ่อน้องภูมิ รัตนชัยอิ่มอกใจได้ ได้หาสปอนเซอร์มาให้
ครับ แหม ทำไมลุงนักฟุตบอลโรงเรียนพันท้ายมันแก่เร็วเหลือเกิน ที่จะให้ขึ้นค้างขึ้นปากหมดเลย
รางวัลที่สอง รุ่นสิบเจ็ดปีนะครับตอนนี้ก็เป็นนักกิจกรรม
อ๋อ
เป็นตลกที่เคยมายืนคู่
อ๋อที่วันวันงานใช่ไหม
วันงาน
อ๋อ
จำได้ไหมครับ
พอได้ได้ได้
ณราพัฒน์งดงามครับ
นักรารัตน์งดงาม
นราพัฒน์ครับผมนราพัฒน์
ไอ้ดำนี่เอง มามาเหยิน
จากจังหวัด
สวัสดีครับพี่
บุรีรัมย์
อ้าว
พูดได้แปดภาษา
ขแม เมียงบองระออ กุ๊กกุ๊กขเนีย บองสนเนียง ดำพูดภาษาเขมรหน่อยขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณครับอาจารย์ประสานเอี่ยมวิจารณ์
มากุศล
จะเอาบาตรมาใส่อะไรอ่ะ พูดพูดภาษาบ้านเราเลยนะคนบุรีรัมย์เพราะว่าแม่ยายแม่ยายพี่เนี่ยก็บุรีรัมย์อยู่ประโคนชัยเหมือนกัน
ผมมาจากรัฐครับ
อะไรนะ
ผมมาจากรัฐครับ
รัดคอมึงตายเหรอ รัดไหน
รัชดาครับ
รัดฉันเล่นตลกอีกมึง อ่าเอาพูดเลยขอบคุณอ่ะเอาไม่พูดภาษาเขมรไม่ได้ตังค์ไม่เอา
มันจะคล้ายภาษาไทยนิดนึง
จะคล้ายด้วยเหรออันไหนเอาคำไหนที่คล้ายภาษาไทย
ขอบคุณครับ
พูดทำไมเนี่ย อย่าไปงอนเขาอย่าไปงอนเขา เขาเรียนภาษาไทยอ่ะ ทำไม ภาษาบุรีรัมย์บ้านเรา
សូមចាត់អាចារ្យប្រសាទយ៉ាងខ្លាំងទៅបាទទេ
อ่า